สวัสดีค่ะ ครูพลอยสอนนวดออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการแก้อาการ ลูกค้าปวดหัวไมเกรนนะคะ เราจะมาตอกเส้นแนวหลังแนวบ่าก่อนนะคะ ติดตามชมเลยค่ะ ปวดหลังนะคะ เนื่องจาก นั่งมากๆหน้าจอหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นะคะ คุณลูกค้าท่านนี้ มีอาการยังไงคะ
ปวดหัวไมเกรนค่ะ ปวดท้ายทอย
ปวดหัวไมเกรนปวดท้ายทอย เรา เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมานานแล้วค่ะ
ฮะ
เป็นมานานแล้วค่ะ
เป็นมานานแล้วเนาะเนื่องจากนั่งทำงานหรือนั่ง อ๋อนั่งยังเรียนอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าท่านนี้นะคะ
นั่งเรียนหนังสือค่ะ
ยังเรียนมหาลัยอยู่นะคะ นั่งหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นานๆนั่งเขียนหนังสือนานๆก็ทำให้มีอาการตึง คอบ่าไหล่นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เด็กๆก็เป็นได้ปวดหัวไมเกรนเพราะว่าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นานๆนั่งนานๆทำให้เส้นตึงเส้นหลังตึงนะคะก็จะทำให้ขึ้นคอขึ้นหัว วันนี้เราจะมานวดคลายเส้นตอกเส้นนะคะ จากครูพลอยสอนนวดออนไลน์ มีประสบการณ์นวดมากกว่า 25 ปีค่ะ ร้านนวด 555 นะคะของเรามี 3 สาขาด้วยกันสาขา ปั๊มบางจากคลองหลวงคลอง 4และปั๊มปตท.คลอง 2รังสิตนครนายก 47 นะคะและก็ปั๊มบางจากรังสิตนครนายก 49 ค่ะ อยู่ระหว่างคลอง 2 คลอง 3 นะคะหากท่านใดมีอาการปวดเมื่อยนะคะ อยากจะมานวดคลายเส้นรีดเส้นหรือนวดตอกเส้นแก้อาการก็มาได้ค่ะมาที่นี่นะคะร้านนวด 555 ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เจ็บไหมคะคุณน้อง
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะคะคือเราก็จะตอกพอประมาณเพราะว่า กล้ามเนื้อของ น้องเขายังอายุน้อย ก็ตอกเบาๆก็จะรู้สึกได้ คอตึงบ่าตึง จะทำให้มีปัญหา ปวดคอปวดหัวไมเกรนเนื่องจาก เครียด วิตกกังวลหากท่านใดเป็น ปวดหัวไมเกรนปวดหลังปวดเอว นั่งหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นานๆหรือขับรถนานๆทำให้ปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังนะคะก็มา ใช้บริการนวดตอกเส้นได้ที่ร้านนวด 555 ค่ะ ติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่โชว์เลยค่ะ การนวดตอกเส้นนะคะผลดีของการนวดตอกเส้นก็ทำให้กล้ามเนื้อที่แข็งเกร็ง นุ่มลงและก็ทำให้คลายได้ไวกว่านวดธรรมดานะคะ เทคนิคของเราก็จะมีการนวดตอกเส้นแล้วก็รีดเส้นนะคะ กดจุด ตามอาการต่างๆนะคะหาก มีอาการตรงไหนเราก็จะเน้นตรงที่มีอาการ ตอกเส้นทำให้กล้ามเนื้อหย่อนและก็คลายได้ไว ตอบโจทย์ในการ นวดบำบัดนะคะใครอยาก ลองตอกเส้นดูก็มาใช้บริการได้ค่ะ ครูพลอยสอนนวดออนไลน์ครูพลอยสอนนวดออนไลน์มีประสบการณ์นวดมากกว่า25ปีค่ะ สอบถามตามเบอร์ที่โชว์ได้ค่ะ ของเราคุณน้องเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บอย่างที่คิดเนาะ
ค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างการตอก
รู้สึก สบายค่ะ
รู้สึกสบาย หลังแข็งมากนะเนี่ย เป็นกล้ามเนื้อแข็งเกร็งนั่งนานนั่งเยอะ การเรียนของเราก็ทำให้มีปัญหา ไม่เฉพาะคนที่ทำงานนะคะเด็กนักเรียนนักศึกษาก็มีอาการ ปวดหัวไมเกรนปวดหลังหลังแข็งได้นะคะ เดี๋ยวสำหรับคุณลูกค้าท่านนี้นะคะเราจะตอกเส้นแล้วก็เดี๋ยวจะรีดเส้นก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเน้นคอ ตอกโบโบนี่ค่ะ สนใจต่อก็มานะคะ <laughs> หลังจากที่ตอกแล้วนะคะเราจะต้องมีคลายเส้นด้วยค่ะด้วยการรีดนะคะ รีดออยเพื่อให้กล้ามเนื้อที่แข็งเกร็งนุ่มลงนะคะจะได้ไม่เจ็บมากเกินไป จะได้ไม่ระบมนะคะ ให้กล้ามเนื้อคลายได้ไว แล้วก็รู้สึกสบายนะคะหากท่านใดที่ อยากนวดตอกเส้นแล้วก็รีดเส้นเหมือนเป็นเทคนิคของครูพลอยนะคะร้านของเราร้านนวด55นะคะ ลูกค้าชอบมากการตอกให้กล้ามเนื้อที่แข็งเกร็งนะคะแล้วก็มารีดเส้น รู้สึก สบายสบายกลับไปค่ะ ตอบโจทย์ในการนวดนะคะ คุณลูกค้าอยู่ใกล้ไกลก็ลองสอบถามดูนะคะว่าท่านอยู่ใกล้สาขาไหนก็มาใช้บริการค่ะ เรามีทีมงานนวดตอกเส้นรีดเส้นนะคะทีมงานของเรามีประสบการณ์นวดมากกว่า10 ปีค่ะ ชำนาญในการนวดนะคะ หนักเบามีหมอหนักหมอเบาหมอคลายเส้น ของเรามีหมดค่ะ ทีมงานตอกเส้นก็มีนะคะ ลูกศิษย์ครูพลอยค่ะมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน โทรบุ๊กโทรจองล่วงหน้านะคะ เพื่อความไม่ผิดหวัง
ปลอดภัยนะคะ
หากท่านใดเมื่อยปวดเมื่อยคิดถึง555นะคะ เลข5 3ตัว555เลข5 3ตัวค่ะ มี3สาขาด้วยกัน สาขาคลอง4คลองหลวงอยู่ในปั๊มบางจากนะคะ ของเราอยู่ในปั๊มทั้ง3สาขาเลยค่ะ และก็ปั๊มบางจากคลองหลวงคลอง และก็ปั๊มบางจากรังสิตนครนายก49นะคะ และปตท.ติดกับ บางจากนะคะ47ค่ะร้านนวด55ของเรานะคะ มีทั้งหมด3สาขา ฝีมือ ทุก ท่านค่ะ ประสบการณ์ยาวนานนะคะ ของเราคือนวดคลายเส้นจริงๆนะคะ ไม่มีแอบแฝงอย่างอื่นนะคะ หากท่านใดปวดเมื่อยต้องการหมอที่นวดคลายเส้นก็มาที่ร้านนวด55นะคะ ของเรามีนวดจริงจังนวด อย่างอื่นไม่มีนะคะ ไม่มีแอบแฝงคุณลูกค้าถ้าอยาก แก้อาการจริงๆ เมื่อยจริงๆก็มาที่นี่ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ การปวดหัวไมเกรน ต้องหาหมอที่มีความชำนาญเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่ชำนาญนะคะ จะไม่รู้จุดการแก้อาการ การแก้อาการปวดหัวไมเกรนมี เฉพาะจุดที่คนชำนาญเส้นคอเท่านั้นค่ะ ใต้ฐานกะโหลกเส้นคอคนที่จะรู้แนวทางเท่านั้นที่จะนวดแก้ไมเกรนได้นะคะ ครูพลอยรับสอนนะคะ สอนแก้อาการปวดหัวไมเกรนหรือปวดสะโพกลงขาปวดสะบักนะคะ หากท่านใดอยากจะ ปรับหมอท่านใดนะคะ หากอยากจะปรับฝีมือ อยากรู้เรื่องการแก้อาการก็ติดต่อ มาหาครูพลอยได้นะคะ ตามเบอร์ที่โชว์ได้เลยค่ะ
อร่อยนะน้ำชา
ครูพลอยมีประสบการณ์นวดมากกว่า 25 ปีนะคะทำมายาวนานมาก เราจะเข้าใจกล้ามเนื้อเส้นเอ็นของ สรีระร่างกายของคุณลูกค้านะคะ แต่ละคนแต่ละท่าน การนวดหนักนวดเบาไม่เท่ากัน หรือโรคประจำตัวแต่ละคน ไม่เหมือนกัน เทคนิค ต่างๆ ต้องอาศัยประสบการณ์ นะคะ ที่จะรู้ การนวดคลายเส้นต่างๆ เส้นบ่า เส้นคอ อาการปวดหัวไมเกรนเกิดจากสาเหตุ อะไรเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะ ถ้าเรารู้สาเหตุมาจาก เส้นไหนเราจะไล่เส้นนั้นได้นะคะ ก็ คนที่ปวดหัวไมเกรนก็จะมีอาการ หลายอย่างนะคะ หลายอย่าง เครียดสะสม หรือนั่งหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นานๆ เรื่องการทำงาน ในท่าเดิมๆ กิจวัตรประจำวันเดิมๆ ซ้ำๆ ทำให้เป็นโรคออฟฟิศซินโดรม แน่นอนค่ะ ต้องหา ผู้ที่ชำนาญในการนวดนะคะ ที่จะคลายเส้น แนะนำให้เข้าร้านนวดบ่อยๆค่ะ แล้วก็ หาหมอที่ชำนาญ พนักงานนวดที่ชำนาญเท่านั้นค่ะ ถ้าเจอคนที่ไม่ชำนาญก็จะไม่รู้จุดนะคะ เพราะเทคนิค การแก้อาการปวดหัวไมเกรน หนึ่งก็คือ นวดแนวหลังค่ะ เส้นหลังนะคะ แล้วก็คอบ่าไหล่ นะคะ แล้วก็ใต้ฐานกะโหลก ซึ่งมันเป็นจุดที่ลึกนะคะ ต้องอาศัยประสบการณ์เท่านั้น คนที่เรียนมาโดยตรงหรือ การได้รับการถ่ายทอด จากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะนวดจุดนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ตามแนวคอ หากท่านมีอาการก็ลองมาใช้บริการที่นี่นะคะ ติดต่อครูพลอยสอนนวดออนไลน์ หากท่านใดอยากจะ ปรับพื้นฐานในการนวดนะคะ อยากจะนวดแก้การเป็น ก็มา หาครูพลอยได้ค่ะ อันนี้เรารีดหลังแล้วนะคะ รีดหลังแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะนวดในท่าตะแคงค่ะ ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ คลิปนี้นะคะครูพลอยได้นวดตอกเส้นแนวหลังแล้วก็รีดเส้นนะคะ ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ